โอเคครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะอืม เดี๋ยว อ่า ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะอ่า ตัวเลข อ่า แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับวันนี้หวยลาวพัฒนา อ่า จุดธูปบ่ได้ครับ ฝนตก แต่ว่าผมจุดไว้ตั้งแต่มื้อเช้านี้แล้วเนาะที่แรกผมว่าผมจะมาจุดช่วงบ่ายเนาะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกครับนี่
Oh no!
อ่า ฝนลงเม็ดเลยตัวปกติกะ จุดอยู่อยู่หน้าโรงงานนี่แหละครับจุดอยู่แถวๆนี่แหละครับ หน้าโรงงานอยู่ต้น อาวาสนาต้นรวยล้นฟ้านี่แหละครับ อืมเนี่ยแต่ผมจุดไปแล้วเมื่อเช้านะครับเนาะผมจุดมาจากอ่าองค์พญานาคขอองค์พญานาคอยู่ห้องนะครับ ผมได้ตัวนี้มาครับพี่น้องนี่ครับ เห็นอยู่บ่ครับบ่อยากชัดเนาะครับเนาะเจ็ดสามหกครับ <coughs> เดี๋ยวเขามาแยกเอาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเขามาแยกเอาว่ามันสิเป็นตัวอะไรเนี่ยแยกเอาอยู่ในนี่แหละครับ อยู่ในสามตัวนี่เลยนะจับแยกนะครับเนาะอ่าได้สามหกเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหกเนาะครับเนาะนี่นะครับเด้อโอ้เขียนบอกกาก็ได้ นี่แหละครับ อืม ไปแยกเอานะครับเด้ออ่า สายวิ่งนะครับเนาะวิ่งสามเนาะครับเนาะกับเจ็ดเนาะครับ อืมสามตัวก็คือตัวนี้นะครับเด้อสามตัวก็คือเจ็ดสามหกนะครับเนาะถ้าจับสองตัวกับสามหกเจ็ดสามกับเจ็ดหกนี่แหละครับ อืมเลขบ่ไปใส่อยู่ในนี่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่าหวยลาวพัฒนาเด้อครับตัวนี้เด้อลาวพัฒนา อืม ประจำวันที่วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะนี่ โอเคครับ ตามนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อเราเรามาลุ้นกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเนาะครับเนาะตอนเย็นเนาะครับเนาะหลังสองทุ่มไปแล้วนะครับเด้อเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะครับเนาะโอเคครับ เอาเป็นว่าคลิปคลิปนี้กับส.นาโน Channel ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมีอย่างไรอืมสามหกเจ็ดสามเจ็ดหกอ่ามีเท่านี้อ่าไปกลับเอาแล้วแต่พี่น้องไปกลับ หรือว่าไปสลับจับใส่ตัวใดตัวนั้นก็ได้คือกันครับนี่อ่าคลิปคลิปนี้นะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้ออ่าไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะครับเนาะมึกก็เป็นจางๆอ่าเดี๋ยวถ้ามันออกงวดนี้เดี๋ยวจะไปซื้อมึกใหม่อยู่ครับนี่ไปซื้อ <laughs> เมจิกใหม่โอเคโอเคครับ จบสำนี้เนาะครับน้องพี่น้องเนาะสวัสดีครับ